ว้าวว้าว
มา
โอ้โหอ้าว
อุ้ยกับระเบิดรถผมพังเลย
มาแล้ว ไม่ <laughs> แบตเตือน
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ประสบปัญหาแบตหมดเร็วแบตเตือนขัดขวางการเล่นเกมตลอดเวลานะครับผมขอแนะนำแอปพลิเคชัน Nox Player Nox Player นะครับเป็นโปรแกรมบน PC ที่จะจำลองมือถือของทุกคนนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมือถือของท่านผู้ชมอาจจะไม่แรงพอในการเล่นเกมภาพสวยๆ Nox Player นะครับก็มาแก้ปัญหาในจุดๆนี้นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นเกมในจอที่ใหญ่ขึ้นใช้การควบคุมของแป้นพิมพ์ได้จะเหมาะมากๆในการเล่นเกมประเภท
Okay.
FPS นะครับผมแล้วที่สำคัญเปิดเกมเล่นได้หลายจอพร้อมกันนะครับสามารถเลือกรุ่นมือถือที่เราต้องการได้เลยนะครับและฟังก์ชันที่เด็ดที่สุดนะครับก็คือฟังก์ชัน Multi Drive นะครับผมสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมไปพร้อมกันได้นะครับเพราะว่าเปิดได้หลายจอนะคุณผู้ชมนะเด็ดสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคุณผู้ชมสามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะครับว่า Nox Player นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยหรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ใต้ description ของผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับก็ตอบโจทย์มากๆนะสำหรับแอปพลิเคชัน Nox Player สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมภาพสวยๆนะครับเกมของมือถือเนี่ยเอาไปเล่นบน PC นะครับจอใหญ่ด้วยก็สามารถใช้โปรแกรมจำลองนะครับ Android ของ Nox Player เนี่ยได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Nox Player นะครับผมนะใช้ได้เฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะฮะผมเล่น M4A1 Level 3 ใส่แม็กเทพคือแม่งโคตรโกงครับโกงจัดครับคุณผู้ชมรัวแล้วก็ลากหัวโคตรจะง่ายนะฮะมันเป็นเพราะว่าแม็กเทพหรือเป็นเพราะว่าปืนกันแน่นะครับที่มันรัวได้ขนาดนั้นนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่น M4A1 Level 3 แบบไม่ใส่แม็กเทพนะครับมาดูกันว่ามันจะโกงไหมนะครับผม
Okay.
มาคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่น M4 ใส่แม็กเทพใช่ไหมแล้วก็เลเวล3โอ้โหทุกคนเอ้ยโกงชิบหายเลยโคตรโกงนะฮะโกงจัดๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นแบบไม่ใส่แม็กเทพนะครับมาดูกันว่ามันจะโกงหรือเปล่าสรุปแล้วมันโกงเพราะแม็กมันโกงเพราะปืนหรือมันโกงเพราะ skin อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะลองไม่ใส่แม็กเทพก่อนนะครับเพื่อนพามาลงที่อู่เรือ
Okay.
ขอจองกล่องเหลืองละกันไม่มีใครแย่งด้วยสวย ได้เป็นหมวก3นะครับแล้วก็ปืนอะไรก็ไม่รู้ หาปืนก่อนเลยคือ M4A1 มันหาไม่ยากไงคุณผู้ชมมันสามารถซื้อได้นะถ้าตั้งคอนเทนต์ไว้แล้วเนี่ยว่าจะเล่น M4 นะครับแบบใส่แม็กเทพแบบไม่ใส่แม็กเทพมันก็แบบมันหาง่ายนะฮะ <laughs> ก็แค่ไปซื้อเองนะครับผม ไป เพื่อนเราลงอู่เรือนะฟาร์มข้างในอู่เรือน่าจะหมดแล้วแหละแต่เราฟาร์มรอบนอกเอาแล้วกันนะครับผม เมืองนี้ไม่มีคนเลยแต่ว่าคนยุบไปโคตรเยอะ เหลือ35คนแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราแว้นหาคนเลยดีกว่า คนรถเร็วมากนะครับวงแรกอยู่เลยอะไรวะ เฮ้ยอยู่ไหน ปึ๊บเนี่ยไอบอเห็นละ แต่ตัวมันอะอยู่ไหนแค่นั้นแหละ เฮ้ย ดาวไปดิมา ซ้ำเลยฮะโอเค นี่ไงเจอแล้วนะครับผมเป็นเวล1ด้วยไม่ต้องไปซื้อแล้วก็เสียชิปอัพอีกนะครับผม เพื่อเรายิงใครวะเสียงปืนตรงไหนวะ เสียงปืนซ้ายครับ นี่ไง ดาว มีอีกตัวนะท่านผู้ชม เฮ้ย แตกไปดิมาดิฮะ หมดตี้ไปนะครับผม โอ้โหนี่ขนาดเวล2เนี่ยยังไม่ตันนะเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ย เอา ยิงเพื่อนเราทำไม ซ้ำเพื่อนเราเราก็ซ้ำนายเหมือนกันเพื่อนวินวินไป ไปชุบเพื่อนก่อน3คนเลยเหรอ <laughs> ใช้เหรียญอีก 1,200 เลยครับคุณผู้ชม ไปเกิดใหม่ซะเพื่อน ปล่อยโดนก่อนเหมือนว่าจะได้ยินเสียงปืนฝั่งขวานะครับ นั่นไงเจอละ ยิงเพื่อนเราครับ ดาว เฮ้ยใครขี่รถใครขี่รถ ใครปล้นรถเรา หมูไปนู่นแล้ว เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ผมไปยิงมาตอนไหนวะ อ๋อ นี่ไงตอนแวะฟาร์มแน่เลย <laughs> เปลี่ยนปืนผิดนะครับผม ไป5 kill ครับคุณผู้ชมตอนนี้บน map 24 คนนะฮะ ไอวอล18 ลูกบ้าเอ๋ย ทุกคนว่าผมใช้หมดไหมผมว่าหมดอะ ถ้าผมไม่ตายซะก่อนนะ <laughs> ยังไงก็หมดคือผมบ้าตั้งไอวอลไงคุณผู้ชม พอแบบมันเป็นสกายเลอร์ด้วยแหละ เฮ้ยเบอร์3เบอร์4โดนอะไรวะ โอ้โหมันอยู่นอกวงอ่ะคุณผู้ชมตายน่ะ เรียบร้อย ตายหมอก วงมันเลงแล้วเพื่อนขนาดนี้วงเหลือนิดเดียวเอง โอ้โหเล่นนอกวงเฉยเดี๋ยวดักวงดีกว่าผมว่าต้องมีคนวิ่งมาทางวีมา
Okay.
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนไม่ตามเราเลย อะไรวะเราแต่งตัวไม่ตึงเหรอเพื่อน <laughs> นี่ไง หัวแตก มีอีกหนึ่งฮะคุณผู้ชม สามคนแล้วกัน หัวไปดิ มีตัวไกลนะครับมันยิงอยู่นั่นไงผมเห็นละ ดาวไปดิดาวไปดิ จำไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม อ้าวตายสวย ผมว่าต้องมีอีก บีมาใช่ไหม ทั้งล่างทั้งบนนะครับต้องระวังอ่ะเพื่อนเรามาละ ผมไประวังข้างบนเองเพื่อนไปข้างล่างเลย
Okay.
ไม่น่ามีมานะข้างบนเหรียญก็มี100 เดียวคุณผู้ชม ตู้นี้มันต้องใช้200ใช่ไหม มันมีชุบ200ใช่ไหมตู้เนี้ย แต่มี100 เดียวโอ๊ย ไหนวะอ๋อเห็นละต้นไม้หนึ่ง ใช่หรอนะ ล่าง ไปไหนเรียบร้อยล่วง มาดิ มาวัดดิ มีขี่รถมาขวาครับหนึ่งตัว มันความรัวมันสู้ใส่แม็กเทพไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ ล่างหัวก็ขึ้นยากนิดนึงนะครับผม มาวัดก่อน ขอลากหัวโชว์หน่อย ขอหัวหน่อย โอ้ ไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ย ผมเห็น ปล่อยมันคุณผู้ชม มันไม่มีปืนไม่อยากยิงมันนะฮะ ไปช่วยเพื่อนก่อน เอาหลายตัวเลย วะ เอา ไม่รอด ไม่ขึ้นหัวเลยอะคุณผู้ชม ผมพยายามลากหัวแล้วนะ <laughs> โอ้โหไม่มีแม็กเทพเล่นไม่เป็นเลยฮะคุณผู้ชม แต่มันก็ถือว่าโกงอยู่นะ มันรัวอยู่นะครับผม แต่มีด้านหน้าหนึ่งตัวฮะ ยังไง ไปไหน ไปเลยไป ดาว ตัวนี้ไปไหนแล้ว เอาหาย ไอ้หมอนี้หาย ผมโดนตรงไหนลัดไม่รู้นะคุณผู้ชม แต่ว่าได้ยินเสียงครับ VS แถวๆฝั่งซ้ายอะ
Okay.
ข้างหน้านี่แหละ อยู่ไหนแค่นั้นแหละ อ๋อเจอละ หัวแตก หัวแตกไปดิครับ ลาดพี่เหรอน้องหืม ออกไปฟาร์มไม่ได้ด้วย วงโคตรแรง เบอร์1ก็ตาย เบอร์3ก็ตาย เหรียญก็มี100เดียว ชุบไม่ได้ โทษทีนะเพื่อน ไป ลาต่อหาคุณผู้ชม เฮ้ย เจอหนึ่ง เรียบร้อยไหมล่ะ เรียบร้อยไหมล่ะ ความรัวมันก็สุดอยู่นะคุณผู้ชมนะ เวล3ไม่ใส่แม็กเทพ แต่ถ้าใส่แม็กเทพคือมันโกงเกินอ่ะ <laughs> มันยิงกันอ่ะ บ้านฟาร์มอ่ะคุณผู้ชม เอาไง วงอยู่นี่ฮะ แต่เราเห้าไง เราไม่อยากดัก เราอยากซุนเลย ผมมาน่าอยู่บนบ้าน ระเบิดมี5ลูก เอาไว้ทำไม ไปมันเห้า ปาไปดิ ปาไปดิ เอ้า ปืนชาร์จ ไอ้บ้าเอ้ย เอามันเพื่อน เอามัน ไหวเปล่าโอ้วงแรง วงแรง เข้าวงด่วน damage เหลืองสักนิดก็ไม่มี ยิงไม่โดนเลยเพื่อนกู <laughs> ไม่รอด <sighs> คือถ้าผมดักวงผมก็ที่1ไปแล้วไงคุณผู้ชม แต่ว่ามันห้าวเกิน โอเค แต้ม 3,604 นะครับผม ก็ได้ที่ 2 คุณผู้ชม 13 คิวฮะ โอเค คุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถามว่ามันโหดพอแม็กเทพไหมผมว่าส่วนหนึ่งเลยแม็กเทพคือแม่งโคตรโกงนะครับ ใส่กับปืนอะไรแม่งก็โกงอ่ะ แล้วยิ่งใส่กับปืนที่โกงอย่าง M4 นี่แบบเวล3นี่มันก็โกงเข้าไปใหญ่นะครับผม โคตรสุดนะฮะ ไป วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน